ทำไมลงแรงแต่ละตา มันถึงยากเย็นแสนเข็นแบบนี้ ควีนผจญแรงเจอของดีเข้าให้แล้วล่ะค่ะ เมื่อควีนเจอฟอร์เรน roam ตัวโยนที่เปิดมาก็ถามว่าอยากลองแจกสักตาว่าไงเพื่อนๆ เน้นเดินเล่นไม่เน้นเข้าร่วม ตานี้ไม่ roam ด้วยและกูจะโยน แล้วฉันเหลืออะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่โยนได้หรือเปล่า มันลงแรงเก็บดาวทั้งทีแต่เจอคนโยนแบบนี้ โอ้ยฉันละเพลีย แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราจะตั้งใจเล่นให้ดีที่สุด มาดูกันว่าตานี้ควีนจะทำยังไงให้ได้ดาวมา ในตาที่พี่ฟอเรนเนี่ยเขาตั้งใจจะมาโยนขนาดนี้ เริ่มเลยรำรำรำมาสิมารำกับพี่ น้อง lauriel สนใจมารำกับพี่ไหมจ๊ะ ถ้าตานี้ฉันแพ้ฉันจะไปรำบัมบัมบ้าบาบีใส่หน้าเกณแน่ อันเริ่มเกมมาก็ทักทายกันสักหน่อยนะคะ ทักทายเจ้าผีน้อยและนายเฮเลนนะคะ ซึ่งก็ถือว่าดีมากๆนะคะ เพราะว่า เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น อือหือ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้คือกำลังจะเมาส์เลย แต่ว่ายายฟอร์เรนจะเข้าไปรำเขาถึงหน้าป้อมแล้วค่ะ โอ้ยฉันหวาดเสียวหัวใจจริงๆ คือเมื่อกี้กำลังจะบอกว่า เนี่ยยายเฮเลนกับยายผีน้อยเนี่ยเป็นตัวที่ lauriel ชนะทางนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างที่จะชิลนะคะ มีโอกาสที่อาจจะชนะได้ถึงแม้ว่าจะมีคนโยนก็ตามนะอะแต่ว่าแหมจะมา skill ใส่ฉันหรอ นี่จ้ะ ฉันก็มั่นเหมือนกันนะจ๊ะ ฉันก็ไม่กลัวเท่าไหร่หรอกนะ อ่า แล้วยังไงซิตานี้นะคะ ก็มาคิดโอ๊ย เอาอีกแล้ว ฟอร์เรน เดี๋ยวก่อน โอเค คือแบบว่า เมื่อกี้ฉันเห็นอะไรคะ เมื่อกี้ที่ฉันเห็นอะไรคะ อุบาทมาก มีเคียว โอ้ย นี่มันฟอร์เรนแสนเซิร์ฟ ตายแล้วพี่แสนเซิร์ฟเหรอคะเนี่ย ดีใจนะคะ ได้เจอคนดังแต่ว่าไม่น่าใช่นะ ถ้าฟอร์เรนแสนเซิร์ฟเขาน่าจะ step ดีกว่านี้ step กองเก่าอะแม่ แล้วยังไงซีเออซิลมาเติมให้นะคะ ก็เก็บโบบารอนมาได้ถือว่าช่ำ หยุดยาวเข้าพรรษานี้ทุกคนไปไหนกันคะ ส่วนควีนนะจะกลับบ้าน เฮ้ย แต่ว่าฟอร์เรนอันนั้นมันบ้านเขาลูก มันบ้านเขา โอ้ยหนู หนูฟังพี่ก่อน หนูจะเอาแต่เริ่มเลยเหรอ นี่หนูยังไม่เวลสี่เลยนะ แต่หนูรำเขาช่ำสะบัดเลย หนูก็ใจเย็นๆก่อน คือตัวรำอย่างเราเนี่ยมันต้องเวลสี่นะ มันถึงจะรำจึ้ง เข้าใจไหมน้อง อุ้ยไม่รู้เรื่องเลยนะยายนี่ อุ้ยแล้วยายนี่เดินมาแบบชิลๆนิวยอร์กแบบนี้ก็โดนไปค่ะ ตัดกำลังเขาได้ไปหนึ่งอย่างนี้ก็น่าจะได้มังกรมาแบบง่ายๆเลยนะคะ ตอนนี้เหมือนเรนบนจะมีเรื่องกันนะคะ ควีนก็ขออนุญาตไปเติม เฮ้ย แต่ฟอร์เรน โอ้ย โอ้ย อือหือ ในที่สุดก็คาป้อมจนได้สินะคะ คือก็ไม่คิดว่าจะแจกขนาดนี้ แล้วมันจะแบกไหวไหมล่ะแม่ ตอนนี้คือตุยไปสามนี่เอาดีๆ คือยายฟอร์เรนหมดเลยปะ ถึงแม้ว่าฟอร์เรนจะตายไปนะคะ แต่ว่าดิฉันอยากเล่นต่อมาก เพราะว่ามี ulti ไง อยากลำคาป้อมมากยายไฮยาเตะเดินแหลมๆมาอย่างนี้ มันเอ้ามันเดินออกมาทำไมอ่ะ มันเดินออกมาทำไมคะ เดินออกมาเอาอะไรฮะหนู แหมจะกันซีนไม่ให้โจ๊กเกอร์ฉันได้นกหรอนี่เลยอ้าวแต่ว่าอุ๊ยโดนเติมค่ะ โอ้โห โดนเติมสองงี้ รำสวนไปค่ะ แต่ skill เราหมดแล้วเอาไงดี โอ้ยแล้ววงฉันก็หมดอีก โอ้ ในวันที่ดืออุ๊ยแต่ฟอร์เรนเก็บมาได้ ไหนขอดูซิโอ้โหไปเอาโบบารอนกันสามคนคือเอางี้นะ เกิดมาแล้วทำไมไม่มาเติมฉันก่อนยายฟอร์เรนไปเติมเลนล่างลุมสามต่อหนึ่งกูจะบ้าแล้วนั่นตีมังกรต่อด้วยแบบฉ่ำเลยเอาดิเหมือนแบบเซียนอยากรำอะไรอย่างเงี้ยแล้วประเด็นคือได้มังกรทองมาแล้วด้วยนะแต่ก็อ่ะรำต่อไปค่ะจะได้ไหมนะคีร่ามันไปแล้วนะอ่ะเออแล้วดันได้ด้วยไงคีร่าไม่ได้ไปดูนะคะแต่ว่าก็คือฉ่ำอยู่นะเออเหมือนแบบจะโยนแต่ก็โยนแบบแปลกๆโยนแบบงงๆเก็บ object ให้อะไรอย่างงี้ก็ยังดีนะคะทีมเราจะได้รวยๆไปแบกกันได้เนาะอ่ะแต่ว่าตอนนี้ยังไงซิยายผีน้อยเนี่ยมาเดินแหลมๆซ่าๆแบบนี้บอกเลยนะคะว่าเรา lauriel ชอบมากหืมจะมาเดินตัดแม่น้ำอย่างนี้เดี๋ยวโดนดีนะคะแนะนำให้เดินอ้อมจะดีกว่านะจ๊ะหนู ระวังโดนคุณแม่ลำฉ่ำนะจ๊ะเราก็ต้องกันซีนเขาอย่างนี้นะคะเขาจะได้ไม่ต้องไปเติมโอ้ยโดนยกอุ้ยแล้วคีร่ามาเติมพอดีนี่ไงชิปลิปชุบหลายหุยแต่ว่าอุ้ยซิลมาเติมพอดีเออลำไปค่ะช่วยลำก่อนเมื่อกี้จะหนีอยู่แล้วโอ้โหแต่ว่าซิลมาเติมสวยมากโอ้โหแต่ยายฟอร์เรนมาเอาอะไรอืมไม่ได้อคตินะคะจริงๆแต่ว่ามาเอาอะไรอ่ะเมื่อกี้ป้อมบนเราเพิ่งโดนเอาไปแต่ว่าเลียวมาเอาคืนมาให้ได้เฮ้ยสวยงามดิฉันกำลังมาเติมค่ะกดโจมตีไปเลยโอ้โหแต่ฟิกไง แต่มีฟิกไงโอ้โหเม็ดเยอะมากนึกว่าแก้วมังกรแต่ว่าอ้าวโอ้โหเลียวมาหล่อนฟิกตามเลยเหรอใจเย็นก่อนนะเขาอยู่ในป้อมแล้วลูกโอ้ยสวมวิญญาณ lauriel offlane สักนิดนึงนะคะคุณพี่ก็ตีไปเลยค่ะป้อมเนี่ยใครจะเข้ามาบอกเลยนะคะดิฉันรำหมดแต่ว่าโอ้โหถ้ามาสองงี้หนูขอหนีกันดีกว่าก็ขออนุญาตเลยค่ะเฮ้ยแต่ว่าฟอร์เรนฟอร์เรนบ้านเขาอีกแล้วออกมา ออกมามันจะตายเอาโอ้โอเคมันยังออกมาได้แล้วไป เล่นช็อตหวาดเสียวไปแล้วค่ะคือเล่นตานี้คือหวาดเสียวเกินใจฉันนะอุ๊ยแต่ยายไฮยาเตะนี่มาเดินดุ่มๆอย่างนี้คือบอกได้เลยนะดิฉันไม่กลัวนะถึงเลือดดิฉันจะเหลือขึ้นหลอดเนี่ยแต่ดิว่าดิฉันใจสู้นี่ไงเปิดวงรับไปเลยก็ลำในป้อมไปเลยสิคะอ่ะ อ้าว โดนแย่ง ห่วยซิลถ้าจะมาเติมอย่างนี้ไม่ต้องมาเติมก็ได้คุณแม่ได้อยู่แล้วค่ะช็อตเมื่อกี้เอาดีๆปะโถเอ้ยแต่ว่าอ้าวขอเคลียร์โอ้โหไม่เคลียร์แล้วคลิปตอนแรกว่าจะขอเคลียร์คลิปสักหน่อยแต่ว่าเออไม่เคลียร์แล้วดีกว่าอ้าวแล้วใครเข้าไปวะอ้าว มันเอาจนได้เนาะคือลอดจากตรงนู้นก็ยังจะมาตุยเอาตรงนี้คุณพี่หนึ่งสี่หนึ่งห้า forever นี่มันแบบฟอร์เรนเม็ดส้มปะเนี่ยฉันรำคาญนะคุณนะ แล้วตานี้ฉันจะได้ดาวไหมอุตส่าห์หยิบตัวมาแบบชนะทางด้วยแต่ว่าเพื่อนมาโยนอย่างนี้โอ๊ยฉันเหนื่อยอ่ะแต่หวังว่าจะได้นะแบบแววมันมีทรงอยู่มันมีทรงแบบพอได้นะคะอ่ะอันนี้แน่ตอดแบบเกรงๆไม่ได้กลัวสักเท่าไหร่นะคะเยสองตัวเนี้ยเมดโรมของเขาเนี่ยอ่ะแต่ว่าเฮ้ยเอา โจ๊กเกอร์เราโดนอ้าวแล้วยายคีล่ามาทางนี้ดีเลยค่ะ อยากเจอตัวอยู่พอดีเลย อืมทำอะไรไว้คะทำอะไรไว้คะทำโจ๊กเกอร์ชนะมาแก้ทงแก้ทางกันอะไรแถวนี้ เจอคุณพี่รำหน่อยเป็นไงคะหนู ช็อตนี้ดิฉันขอตั้งชื่อว่าปลาหมอตายเพราะปากฉันใด lauriel ตายเพราะ buff ฟ้าฉันนั้น เนี่ยแล้วคือ ขอได้ไหม buff ฟ้าคุณนาคือมันหิวอ่ะมันอยากได้แล้วคือฉันตายเพราะ buff ฟ้าอย่างเงี้ยบ่อยมากดูโดนยายโบบารอนโดนยายไฮยาเตะฉ่ำเลยค่ะ เมื่อกี้ลำกันสะบัดเลยแล้วทีนี้ยายฟอร์เรนมาเติมแล้วยังไงคือเลียวมารอดไปได้นะคะ ก็อ้าวแต่สุดท้ายก็ไม่รอดแล้วยายฟอร์เรนรอดไหมก็ไม่น่ารอด แต่ว่าทำไมเออก็ได้ป้อมมานะคะ ก็สวยงามอยู่ เออก็ก็สวยหรือเปล่าเหลือคนเดียว จะไม่ปล่อยให้ carry อยู่คนเดียวนานค่ะ เพราะว่ายายพวกนี้มันมารังแกใช่ไหมต้องโดนนะคะรังแก carry ฉันหรออ้าวแต่ฉันโดนกระโดดทับแบบนี้โอ้ยคีล่าตัวอ้วนมาก ออกไปค่ะ ไอ้เต้าอ้วนแล้วยายไพเรนคิดว่าจะหนีไปไหนอ้าวอุ้ยแต่มีผู้ชายมารับตายแล้วสวยมาก สวยไม่ไหวแต่ฉันหลบมาได้สวยกว่าค่ะ ผู้ชายหล่อนตุยไปค่ะ แต่ว่าหล่อนยังรอดอยู่นะอาซิลตามไปเก็บงานให้ได้ไหมนะเออ ได้ด้วยเลิศมากนะคะ โซจึงสุดๆป่าคนนี้ก็ยังดีนะคะ มีคนช่วยแบกนะตานี้ ถึงแม้พี่ฟอร์เรนจะโยนแต่ดิฉันก็ไม่ได้ด่าว่าอะไรเขาสักคำเลยนะคะ วงเล็บด่าแบบพิมพ์อะแต่ว่าด่าในใจไปเยอะอยู่ แต่ว่าเนี่ยเฮ้ย buff ฟ้ามันควรจะรอ lauriel ไปเอาไหมคะ หนูหิวมาก หนูอยากได้มานานแล้ว คุณพี่เอ้ย โอ้ยขอบ้างก็ไม่ได้ buff ฟง buff ฟ้าเนี่ยมีก็ใช้กันคนละอัน ฉันไม่มีเลยสักอันเนี่ย เออแกแล้วด้วย Dimension Breaker มันเพิ่งเข้ามา แต่ฉันไม่มี budget ในการซื้อเลยอ่ะ คืออยากจะถามทุกคนว่าดิฉันควรจะทำอะไรดี คือช่องอื่นเขาก็มีรีวงรีวิว skin อะไรอย่างงี้ใช่ไหมดิฉันก็ได้แต่แต่หล่อผจญแรงไปวันๆเนี่ยแหละทุกคน หรือช่องเราควรจะมีคอนเทนต์เพิ่มมากกว่านี้ เป็น feel แบบสอนเล่นหรืออะไรยังไงดีค่ะ ก็แนะนำกันมาได้นะ เพราะว่าตอนนี้คิดไม่ออกจริงๆอ่ะคุณนะ แล้วสอนเล่นฉันก็ไม่ได้เก่งฉ่ำอะไรขนาดนั้นไง ถ้าเก่งอ่ะป่านนี้ถึงกอแล้วคุณนะ แต่ว่าตอนนี้เอาตานี้ให้รอดก่อนค่ะ ก็อันนี้เหมือนจะเป็น fight สุดท้ายนะ ก็รำไปได้อย่างสวยงามค่ะ เพื่อนๆก็เล่นรับส่งกันได้ดีนะ และฟอร์เรนก็ยังไม่ตุยด้วยปาฏิหาริย์มาก และยายคีน่าที่พยายามจะกันบ้านแบบนี้คิดหรอว่าจะกันได้อยู่แค่คนเดียวแบบนี้อะแต่ว่านางก็ยังไม่ลดละความพยายามนะดิฉันก็พุ่งหน้าใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ได้รับคำว่า victory มา เย่ได้ดาวแล้วอุ้ยเล่นเกือบตาย Hello my beautiful people and welcome back to my channel ChampagneTheQueen เฮ้ย มาสวัสดีกันท้ายคลิปอย่างนี้ก็ได้หรออ่ะมันได้คุณนาทักทายกันก่อนจากลานะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกกันนะคะ ใครชอบเนี่ย ก็ฝากกดไลค์กดใจให้ควีนกันด้วยนะ แต่ถ้าใครถูกจริตมากๆนะคะ ก็กดติดตามกันไว้เลย เพราะว่าจะได้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะอ่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะควีนจะมาตอบอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ